ที่นี่นะครับสนามชลบุรีสเตเดียมและในลำดับต่อไปนะครับ ก็จะ
ผู้มีเกียรตินะครับ วันนี้เนี่ยถือว่าเป็น วันสอนในเรื่องของการทำทีมนะครับก็ได้ปรึกษาหารือกันนะครับในส่วนของสโมสรนะครับชลบุรีกับโอเปด้วยบุคคล นะครับดังนั้นเนี่ยบุคคลที่ก็คือมิสเตอร์มาซาฮิโร่วาดะนะครับซึ่งเป็นอดีต
ครับในการเลือกวาดะมาคุมทีมชลบุรี เอฟซี ในครั้งนี้ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยแบบการเป็นโค้ชระดับสูงของญี่ปุ่นมาด้วยครับ ซึ่งตรงนี้ผมเชื่อว่าสิ่งที่ ผมเชื่อว่าเขาสามารถที่จะแก้ไขตรงนี้ได้ครับ
เรียนเชิญครับมิสเตอร์อโซโอกุระครับผู้อำนวยการฝ่ายต่าง
ชลบุรี FC の監督に就任することになりました、和田正宏です。
Good afternoon. My name is Masahiro Wada.
と思っております。そしてタイプレミアリーグの強豪チームに、監督として、
TBL. It is a great challenge for me to be here.
เข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ครับของสโมสรชลบุรี เอฟซี
一戦一戦、大事に戦うことと、その積み重ねが、
Of course เรื่องความกดดันที่สำคัญคือ ที่ถามว่ากดดันหรือ เขาก็บอก
ヴィッセル神戸は、パートナーシップを結んでおりまして、昨年、ヴィッセル神戸スタッフの力を借りながら、しっかりとチームワークを組んで、あとは当然
監督将来は日本の選手の目的はปฏิเสธไปแต่ว่าหลังจากนั้นก็เราได้ก็มีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาจริงๆแล้วเขาเป็น
คือทุกปีเนี่ย เรา ต้องมีเป้าหมายของทีมอยู่แล้วนะครับจีนหรือออสเตรเลีย นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ยังมั่นใจว่าเรา ผู้จัดการทีมแล้วก็คงจะได้คุยกันว่าอยากจะเสริมยังไงนะครับว่าหรือว่าประสบการณ์จากเจลีกเนี่ยน่าจะมาช่วยทีมชลบุรีได้นะครับถ้าเราว่าทัศนคติได้ตามที่ทางท่านประธานเทคนิคทางโค้ชเฮงได้บอกแล้วก็ทางคุณวาดะได้บอกแล้วก็ให้ ความเชื่อมั่นแล้วก็ให้คุณวาดะได้
มาเซโรวาดะนะครับและทีมงานของเรานะครับจะไปคุมทีมชลบุรี เอฟซี ฝึกซ้อมเป็นครั้งแรก
ตรงนี้แหละก็เป็น การเปลี่ยนแปลง